สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็มาเจอกันอยู่ตรงหน้าบ้านเลยนะครับนี่นะครับ ก็วันนี้พี่ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปช่วงนี้ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปสักหน่อยนะครับ ก็มีน้องๆหลายคนที่แบบฝึกเล่นใหม่หรือว่า ตามหาเจ้าไอยูนิคอร์นหรือเจ้าป๊อปคอร์นนะครับ ก็หาจุดเกิดมันไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ละเซิร์ฟมันก็จะมีจุดเกิดแตกต่างกันนะครับ สำหรับเซิร์ฟพี่นี่ก็จะเกิดแถวๆเขาเรียกว่าป่าเรดวูดนะครับ ทางปล่องภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ทางภูเขาทางเสาแดงนะครับเลียบชายทะเลไปนะครับ พี่ก็จะเจอบ่อยมากเลยนะครับ ก็เป็นสัตว์ที่หายากตัวหนึ่งในเซิร์ฟเหมือนกันนะครับ สำหรับเจ้าม้ายูนิคอร์นนะครับ มันก็สามารถจับด้วย kibble ของเจ้ากริฟฟินนะครับ ตัวนี้นะครับพี่ก็เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องเตรียมยาคูณ15ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเตรียมชุดเขาเรียกว่าใบไม้ตัวนี้นะครับ เพื่อชุดพรางตัวนะครับ เราไว้เวลาเราจับป้อนมันนะครับ ที่จริงถ้ามีพวกแมงมุมสัตว์ในถ้ำมาขี่จับก็จะง่ายกว่านะครับ แต่วันนี้พี่ก็จะ วิ่งจับเอานะครับ ก่อนอื่นให้เรา เตรียม พวก kibble พวกยาใส่ในนี้นะครับ เอานี้เอาดีกว่า kibble ใส่ช่องแรกแล้วก็ยาช่องที่2นะครับ เราก็จะใส่ชุด ใบไม้ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จุดเกิดก็จะอยู่ เซิร์ฟของพี่ที่พี่เปิดเล่นนี่ก็จะอยู่ทางปล่องภูเขาไฟนะครับ เลียบแม่น้ำไปทางเขาเรียกว่าเสาแดงก็ได้ไปทางเสาเขียวนู่นก็ได้นะครับ ก็พี่เจอบ่อยที่สุดนะครับเซิร์ฟนี้ แต่ละเซิร์ฟมันก็จุดเกิดมันแตกต่างกันนะ เพราะผู้คนที่สร้างบ้านทับจุดเกิดมันก็จะเปลี่ยนจุดไปได้นะครับ แต่ พี่ตั้งแต่พี่เล่นมาก็จะเห็น แถวนี้นะครับเซิร์ฟของพี่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มตะเวนหากันเลยนะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาขอเข้าเล่นได้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็เปิดเข้าปีที่5ที่6แล้วนะครับ สนใจมาชีวิตรอดเล่นกันยาวๆก็ทักมาได้นะครับ กฎกติกาการรับเข้าเล่นต้องโดนหน่วย1แพ็คนะครับ ถึงจะได้รหัสเข้ามาเล่นด้วยกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราบินมาทางนี้นะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิดเสียงเกมเลยนะครับ ฟังเสียงม้านะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ เปิดเสียงเกมให้ได้ยินเสียงสัตว์ในเกมร้องนะครับ มันก็จะมีเสียงม้าร้องนะครับ ถ้ามันมีอยู่แถวๆนี้นะครับ ฟังนะครับ พี่ก็เจอแถวทางนี้นะครับบ่อยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงม้ายูนิคอร์นแสดงว่า ถ้าได้ยินเสียงม้าร้องนะครับ มันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ ไปทางนี้นะครับ พี่เจอแถวนี้บ่อยนะครับ เจ้ายูนิคอร์นในเซิร์ฟของพี่นะครับ เรียบชายแล้วว่า ป่าแดงแถวนี้นะครับ แถวป่าเมซอนก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเลาะไปทางเสาแดงก่อนนะครับ เพราะแถวนี้นี่เคยแบบเจอบ่อยที่สุดนะครับ ในเซิร์ฟนะครับ เราพยายามฟังเสียงม้าร้องนะครับ นี่นะครับป่าแดงขึ้นมาทางนี้เลยนะครับ มันก็จะเกิดบ่อยนะครับ เราต้องดูดีๆนะครับ มีหรือเปล่า นั่นครับ เดินตรงหนึ่งตัวนะครับ เจอแล้วนะครับ ตัวขาวๆนั่นนะครับ เดี๋ยวเราหานกจอดที่ปลอดภัยก่อนนะครับ นะครับ เจอแล้วหนึ่งตัวนะครับ ยูนิคอร์นนะครับ จอดแล้วตัวนี้น่าจะไม่เป็นไรนะครับ ไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่นะครับ เลเวล100กว่านะครับ100เท่าไหร่นะครับ มองไม่เห็นเลย ไปไหนแล้ว โน่นครับเดิน มันเห็นเราหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เสียงเกมมันบั๊กไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ 135นะครับ เลเวล เราจะย่องๆไปป้อนมันเลยนะครับ ก็น่าจะใช้ประมาณไม่เกิน5อันนะครับ ยังย่องไปนะครับ นี่นะครับเจ้าป๊อปคอร์นนะครับ โอ้ยเกือบชนเราเลยนะครับ ต้องค่อยๆนะครับอย่าให้มันตื่นนะครับ อ้าว กดพลาดเลยนะครับ ต้องดูจังหวะดีๆนะครับ ต้องเตรียมคีย์เบิลมาหลายอันหน่อยนะครับ กดไม่โดนนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนจับแล้วหรือเปล่านะมันรู้สึกมันบักๆนะครับ เราป้อนแล้วนะครับ แต่ก็ต้องป้อนยาคู15ก่อนนะครับ ค่อยๆย่องไปนะครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีสัตว์ร้ายเยอะนะครับ ไม่กดยาไม่ติดเลยนะ เวล100กว่านี่มันก็สูงพอสมควรนะครับ เราต้องใช้เลเวลอัพช่วยนับถึงจะ แล้วว่าลดค่าหิวมันได้นะครับ ดีโลยังไม่เห็นเรานะดีโลจะไปกัดยูนิคอร์นของเรานะครับ ไอเจน ไปไหนแล้วไอเจน ตรงนี้นะครับ หิวช้ามากเลยนะครับ เราต้องใช้ยาคูณ15ช่วยนะครับ เดินไม่หยุดเลยนะครับ เฮ้ยพันยาคูณ15ไม่ได้นะครับ ติดแล้วนะครับเซิร์ฟมันรีนิดหน่อยนะครับ เซิร์ฟมัน ping นะครับ เดี๋ยวเราขอ up level เพิ่มให้มันลดค่าฮิวหน่อยนะครับไม่งั้นนี่น่าจะคลิปน่าจะยาวมากเลยนะครับ นี่เราใส่ชุดล่องหนอยู่นะมันจะมองไม่เห็นเรานะครับ ถ้ามันไม่เดินชนของเรานะครับ อยู่แล้วนะครับ รอจังหวะป้อนมันนะครับ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ น่าจะอีกครั้งเดียวน่าจะได้นะครับ เราต้องกำจัดไอ้ นกอาเจนก่อนนะครับ จะมากวนเรานะครับ เดี๋ยวเราจะอัพเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับเพื่อ ลดค่าหิวของมันนะครับ เราอย่าเดินชนมันนะครับถ้าชนมันนี่ ค่าเทมของเราก็จะลดลงนะครับ ทำให้มันตกใจนะครับ อัพไม่ทันนะครับ หิวแล้วนะครับกดอีกรอบเดียวน่าจะได้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ รอจังหวะงามๆนะครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ จับป๊อปคอร์นของเรา ดูนี่เราจะพูดตัวเมียนะครับ โอ้ได้ตัวเมียพอดีเลยนะครับ นี่นะครับก็ จับเจ้ายูนิคอร์นท่ามกลางสายฝนเลยนะครับ ก็ยูนิคอร์นนี้ก็มีค่าสลบนะครับสามารถเรียกว่าทำค่าสลบสัตว์เล็กได้นะครับเตะให้สลบได้นะครับ นี่นะครับ และกระโดดก็มีสายลุงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองดีดไอ ตัวขโมยไข่เนี่ยนะวีเลปเตอร์นะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่รู้จะสลบหรือเปล่ามันจับด้วย ดีดไม่โดนนะครับ ไม่สลบนะครับ ก็วันนี้ก็มา บอกจุดสำหรับการเขาเรียกว่าจับเจ้ายูนิคอร์นนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นไปทางนี้นะครับทางเสาแดงป่าขึ้นทางนี้นะครับก็จะเกิดบ่อยนะครับสำหรับเซิร์ฟที่พี่เปิดนี้นะครับ ถ้าน้องเล่นในเซิร์ฟก็ลองมาหาแถวๆนี้ดูนะครับ ก็เกิดบ่อยอยู่นะครับ พี่บินมาแถวนี้ก็เจอประจำเลยนะครับ ก็ทางขึ้นทางเขากีก้าก็เกิดเหมือนกันนะครับ ทางไปทางหิมะนะครับ มันแล้วแต่ว่า แต่ละครั้งที่มาเล่นมีบ้านคนมาสร้างทับที่จุดเกิดมันหรือเปล่านะครับ ถ้าสร้างที่ทับจุดเกิดมันก็จะย้ายจุดเกิดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะจุดเกิดก็จะไม่ตายตัวนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้พี่ก็มา แล้วว่าจับเจ้ายูนิคอร์นให้ดูแค่นี้นะครับ เจ้าป๊อปคอร์นนะครับ ที่เขาน้องๆเรียกกันนะครับ น้องๆคนไหนสนใจเขาเล่นเซิร์ฟก็ทักมาได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์พี่ก็เป็นโหมด PVE นะครับ เซิร์ฟช่วงนี้ก็เล่นแบบกันรักสงบนะครับ ก็สนใจมาเอาชีวิตรอดเล่นกันยาวๆก็ทักมาได้นะครับ เวลานับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาจับเจ้ายูนิคอร์นให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ